สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาขอพรพระเจ้าใหญ่นะครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี 2568 นะครับ ถือว่าในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของกลิ่นอายปีใหม่อยู่นะครับ สิพาพี่น้องมาไหว้พระพุทธรัตนมงคลมหามุนี หรือพระเจ้าใหญ่นะครับ ที่พระอารามหลวงวัดบูรพาภิรามนะครับ นี่ก็เป็นการบูรณะลงสีใหม่นะครับ ของพระเจ้าใหญ่วัดบูรพาภิราม อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพิ่นก็ลงสีใหม่เพิ่งแล้วหว่างปลายปี 67 นะครับ นี่ก็เข้าสู่ปี 68 แล้วนะครับ พาพี่น้องมาขอพรนะครับ พามาไหว้พระยืนนะครับ ให้ชีวิตพี่น้องมีแต่ความมั่นคงนะครับ ให้ฐานะการงานการเงินพี่น้องมั่นคงนะครับ ยืนหนึ่งบ่เพิ่นว่า พามาไหว้พระพุทธรูปปางประทานพร พระยืนนะครับ ให้ยืนหนึ่ง เฮ็ดอิหยังก็ซ่างครับ ให้พี่น้องยืนหนึ่งตลอดนะครับ ทางด้านธุรกิจนะครับ สิ่งใดที่มันบ่ผิดต่อศีลธรรม สิ่งใดที่มันบ่ผิดต่อคุณธรรม ให้พี่น้องยืนหนึ่งมาตลอดนะครับ ว่าจะเป็นทำมาค้าขายนะครับ ธุรกิจอันใดก็แล้วแต่นะครับ พี่น้อง พามาขอพรพระเจ้าใหญ่ที่วัดบูรพาภิรามนะครับ นี่ก็เห็นบรรยากาศวันหยุดนะครับ ก็มีรถนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่ตลอดนะครับ นี่ก็เป็นพระอุโบสถนะครับ ของพระอารามหลวงนะครับ บางคนอาจจะใช้คำว่าพระอุโบสถนำวัดลาด มันบ่แม่นเด้อครับเด้อ นะครับ วัดทั่วไปให้ใช้คำว่าอุโบสถซื่อๆ นะครับ บางคนก็มักเอิ้นว่าพระอุโบสถ พระอุโบสถวัดใต้ พระอุโบสถวัดน้อย พระอุโบสถวัดนั่นวัดนี่นะครับ ตามจริงคำว่าพระอุโบสถต้องใช้กับพระอารามหลวงนะครับ นี่คือพระเจ้าใหญ่วัดบูรพา เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งโดยรอบครับ นี่ก็มีรถมาอยู่ตลอดนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านค้าร้านขายนะครับ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนนำนะครับ เฮามาเที่ยวมาไหว้พระ อยากกินน้ำกินไอติมก็มีนะครับ พาพี่น้องไปขอพรนะครับ เบิ่งอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ เพิ่นขัดเงาลงสีใหม่งามครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ สำหรับพระเจ้าใหญ่วัดบูรพานะครับ เพิ่นได้ก่อสร้างขึ้นในปี พ.ศ. 2516 นะครับ โดยพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ อดีตเจ้าอาวาส อดีตเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดองค์กรนะครับผม รถก็เข้ามาอยู่เรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งโดยรอบพระเจ้าใหญ่ครับ ไปไหว้พระนำกันครับ นี่ก็จะเป็นจุดนะครับ บูชาดอกไม้นะครับ ตามกำลังศรัทธา บูชาดอกไม้ไปไหว้พระขอพรในโอกาสต่างๆ นะครับ มีอีหยังนี่ น้ำอีหยังนี่ครับ <laughs> มีน้ำมันนะครับ ใต้ตะเกียงนะพี่น้องเนาะ ขอพร ขอโชคในเทศกาลปีใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณใต้ฐานของพระเจ้าใหญ่วัดบูรพานะครับ พี่น้องมาไหว้พระนะครับ ขอพรในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นี่ก็จะเป็นองค์หลวงพ่อพระสังกัจจายน์นะครับ ขอพรนำเพิ่นนะครับ มีหม่องให้ไต้ตะเกียง ไต้น้ำมัน ไต้ตะเกียง ขอพรนะครับ บริเวณคนก็มาหลายนะครับ คนก็เข้ามาอยู่ตลอดนะครับ มาไหว้พระขอพรในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
ช่วยค่าน้ำ
นี่ก็เป็นการทำบุญซอยค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับ ทำบุญได้ตามกำลังศรัทธานะครับ เพิ่นทำบุญหยอดทำบุญ ช่วยค่าน้ำค่าไฟนะครับ หรือชำระหนี้สงฆ์ก็ได้นะครับ มื้อนี้ถือว่ามีโอกาสได้พาพี่น้องมาไหว้พระในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ สูง 101 เมตรนะครับ พระเจ้าใหญ่วัดบูรพานะครับ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดอีกรูปหนึ่งองค์หนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบใต้ฐานของพระเจ้าใหญ่ครับ พระพุทธรัตนมงคลมหามุนีนะครับ พี่น้องก็กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พามาไหว้พระไหว้เจ้านะครับ กับช่องยูทูบวิน ชาแนลนะครับ สาธุ ผู้ใดกดติดตามเห็นคลิปนี้ ให้เพิ่นได้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อนะครับ นี่คือบริเวณโดยรอบของพระเจ้าใหญ่วัดบูรพานะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งใต้ฐานเพิ่นทางในนะครับ เปิดประตูเข้าไปก่อนว่าเราก็ได้นะครับ ล็อกบ่นอ ล็อกอยู่ตัวนี้ เพิ่นล็อกนะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ ล็อกหรือเปิดบ่เป็นวะ เดี๋ยวผมเบิ่งกัน ล็อกมั้งนี่นะครับ ก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวย้ายเบิ่งทางพุ้นก่อน โอ้ พี่น้องครับ โชคดีครับ ทางนี้เพิ่นเปิดอยู่ครับผม สิได้พาเข้าไปเบิ่งใต้ฐานของพระเจ้าใหญ่วัดบูรพาครับ พาพี่น้องลอดเพิ่นนะครับ อยู่ใต้ฐาน ให้เพิ่นเหยียบหัวให้นะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปเหมือนบูรพาจารย์นะครับ หุ่นขี้ผึ้งนะครับ พี่น้องก็สามารถเข้ามาไหว้ได้นะครับ หลวงปู่สุข ยโสธโรนะครับ หุ่นขี้ผึ้งเพิ่นนะครับ เกจิอาจารย์ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มีหลายองค์หลายรูปครับ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พาพี่น้องมาขอพรนะครับ ได้มีโอกาสเข้ามาไหว้พระเจ้าใหญ่วัดบูรพานะครับ สาธุ มีโอกาสนะครับ ครูบาอาจารย์หลายรูปนะครับ มาขอพรในช่วงเทศกาลขึ้นปีใหม่ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ให้มีความสุขไปนำกัน ให้มีสติมีสมาธิในการดำเนินชีวิตนะครับ ในการต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาด้านต่างๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็อีกหม่องหนึ่งนะครับ นี่มีแต่หุ่นขี้ผึ้งครูบาอาจารย์นี่พี่น้อง บูรพาจารย์เกจิอาจารย์สายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับ ในจุดนี้ครับ พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ พี่น้องสามารถเดินทางมาเที่ยวมาไหว้ได้นะครับ อยู่ที่วัดบูรพาภิรามนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ซึ่งเป็นพระอารามหลวงของจังหวัดร้อยเอ็ดอีกหม่องหนึ่งครับ ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาไหว้พระในช่วงปีใหม่ครับ สาธุ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ผู้ที่ติดตามช่องยูทูบ ให้เพิ่นได้มีแต่ความสุขความเจริญในช่วงเทศกาลปีใหม่ตลอดปี 68 นี่นะครับ พี่น้องครับ เอาละพี่น้องครับผม ก็วันนี้ก็พาพี่น้องมาไหว้พระเนาะ เต็มอิ่มกันเลยทีเดียวนะครับ พบพ้อกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องโชคดีปีใหม่ครับ กับช่องยูทูบวิน ชาแนลครับ สวัสดีปีใหม่ปี 68 ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ